วันนี้จะลง Bishop ทักทายหน่อยสิ ผมไม่พูดเลยพูดหน่อยสิเร็ว
ครับ ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืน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 ต้องอย่างนี้
แมวแมวมามามา
สวัสดีครับ
ทำเวลาหน่อยเถอะ เฮ้
ครับ
อาสิ ทำเวลาก็ทำไปสิ ดูตีไม่เข้าใช่ไหมนะ
กูดูไม่รู้ปรับแล้ว
เราก็ตีมันไม่เข้ากัน แล้วก็
โอ้ดีเลยว่ะ ครับครับ
จะให้บิยอนให้ไหมล่ะ
แล้วมัน
กดผิด
แหมเห็นเลยอะ ใครได้อะ ชัด
เนี่ยมาโซก็สบายอย่างเงี้ยแหละ รับรองลงกีน้ำมันแน่จริง
เอาคาราฮันชุดเดียวตายเลยใช่ป่ะ แดงนะ
สองวิมันนอน
ต้องหาเดียนคนใหม่อีก ไปหาที่ไหนวะเนี่ย
อ่ารู้อีกแล้ว
อ่ะคนนอกไปก่อน
เอาคนนอกก่อนเนาะ
ตรงนี้ก็ได้
รอน้องออมตอบว่าไงค่อยว่า
บอสยังไงของมันแน่ก็ไม่
แต่ถ้าพี่สังเกตเมื่อวานนะเห็นบอสมัน on ใช่ป่ะ on ในเกมนะดูนะปกติบอสเป็นคนไม่ค่อยยืน channel หนึ่ง คือเห็นอันนี้เห็น on channel หนึ่งทุกวันทุกคืนทั้งคืนเลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่บอสแน่ๆ เพราะถ้าเป็นบอสบอสจะ
ทุบเราทำไม
on แต่ไอ้นี่ ในโคลอสเซียมไม่ก็ห้องทิ้งไว้ on นั้นหนึ่งนี่ไม่มีทางแหลกขนาดนั้น
พูดเลยตัวบ้านนี้ตัวโคตรเกลียดชอบหายตัวตัวนะ
อย่าง slow อ่ะ เบื่อตรงนี้แหละ
ไอ้ซัสแต็กลืมแล้วเท่าไหร่นะสามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ
อืม
บูไออะ ใส่แหวนแล้วอะ
บูอายอ่ะถ้าใส่แหวนก็สามสิบอ่ะ
สามสิบสามสิบ
ถ้าไม่ใส่ก็ยี่สิบห้า
แล้วด่านหนอนต้องยิง Arrow Shower ใช่ไหม
มั้งดูคิดดีๆดิไม่ได้สังเกตเหมือนกันดูมันผ่านใจ
เห็น เห็นแต่มันอาร์ทิวอ่ะ
และ sniper ยิงอาร์เชลไม่ได้เลยจ้าแหม
เออมันมีคราฟนี่ด้วยเนี่ย
มันอาจจะเป็นบั๊กของอาร์ทิวก็ได้เพราะอาร์ทิวมันยิง Arrow Shower บั๊กอยู่
มีคราฟอะไรนะคราฟฮีโร่ไว้เนี่ยทำลายตัวเปอร์อมอนของของบอสอะ
อย่างนี้ไม่ได้บอกเลยไม่ได้บอก
ทำลายตัวเปอร์ของมอนของมอนอะ ใช้ได้ป่ะล่ะ คราฟฮีโร่อะ เพราะเคยเคยเคยทำใส่ใส่ไงตบในพีพีไง
เผื่อ
ไอพวกคราฟวงคราฟบิวปิวหมดอะ
มือตก ตายตาย มันมันมัน
มันแรงขนาดนี้เลยเหรอวะ
ก่อนเมื่อก่อนซันไม่เชื่อไง
User disconnected from your channel.
โซจะแรงขนาดนี้
ฟอส ฟอสโนวางี้
แหม จ้าจ้า
แต่ขึ้นสวิงสตอมทีเดียวมิก็มันก็ ลงแล้วมิ โรลลิ่งเลยเหรอ
ก็ skill มัน cooldown หมดให้ใช้เหรอ ยืนรอยห้านาทีเอาไหมล่ะ
เก็บไปดิ ห้าทีเลยเหรอ เวอร์ไป
พูดไปงั้นแหละ
เวอร์ไปละ ยืนรอห้าทีเนี่ย skill เนี่ยเลิกเล่นพอดีเมื่อ skill หาเลยว่าห้าทีถ้า ถ้า skill ที่มันบอก cooldown ห้าที damage มันร้อยล้านนี่ก็น่าเล่นอยู่นะ
ก็พูดไปงั้นแหละอีดวก ด่าเลยไงอีห่า
แปวไม่โดน
เออว่ะแหลกว่ะ
ไม่ได้แหลกมันยังไม่เปิดแล้วพี่ก็ยิงใส่
เอาเหรอ
เออยังงงงอยู่
โหลืมบัฟ
เมาเปล่า คือมันยังไม่ไม่ยังมันบอส Bishop ยังยังยังไม่ถึงเลยไงมันยังอยู่แถวสองอยู่ไง มิกยิงไปตุ้ม
เออช่างแม่งมันเถอะ
เทเลยทีเดียว
เออช่างแม่งมันเถอะ เออช่างแม่งมันเถอะ
เข้า
ยิงยิงอะไร
ตกลงเข้าไหม
ไม่เข้าอ่ะยิงด้านล่างไม่เข้า
โอเค เลยบอล
ยิงด้านบน
ไปแล้ว
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วทันนะ
นี่ไง
โอ้ย
เบิร์ดไปตาย โถ่เว้ย
ล่วงอ่ะ
เราสายไปนั่งตีด้านล่างตั้งนานนะจริงๆไม่เข้าเลย
แล้วตอนแรกทำไมมันเข้าวะเพราะซันยิงไอ้นี่ใช่ไหม
ตันยิงไงเงินเดียวตันยิงเงินเดียว
ก็ไม่ต้องขึ้นนะ
หกกับเจ็ด